ลูกค้าหลายคนเนี่ยถามมณีว่าชุดรักษาฝ้าของมณีเนี่ยหลังใช้หน้าดำไหมมณีบอกได้เต็มปากเลยหน้าไม่ดำค่ะนะคะของเราไม่มีสารอันตรายเลยเรามีแต่ธรรมชาติล้วนๆนะคะ <coughs> และนอกจากนี้เรายังบอกลูกค้าเลยว่านะคะว่า ใช้ของเราแล้วเนี่ยวางใจได้เลยติดต่อเราได้ตลอดนะคะของเรานี่เป็นธรรมชาติจริงๆนะคะ การเลือกครีมรักษาฝ้าที่ปลอดภัยนะคะ จะต้องเอ่อ จริงๆนะคะการเลือกครีมรักษาฝ้าถ้าคนเอ่อผิวแห้งมาก ขออนุญาตแนะนำนะคะไม่ควรจะใช้ ผลิตภัณฑ์ที่มันมีกรด เอ เอช เอ หรือ เอ เอช บี นะคะมันจะไม่เหมาะกับคนผิวแห้งอย่างมากๆเลยนะคะ สามารถใช้กับคนผิวมันได้ค่ะเพราะนั้นผลิตภัณฑ์โดยทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะผลิตมาแบบ ยูนิเซ็ก <laughs> แปลว่าอะไรคะ ผิวแห้งก็ใช้ได้ผิวผสมก็ใช้ได้ผิวมันก็ใช้ได้แบบนี้คือ ทุกสภาพผิวใช้ได้หมดเลย อันนั้นมันก็เป็นแบบง่ายดีถูกไหมคะ แต่ ของ Manee Skincare เนี่ยเราผลิตมานะคะครีมเราแยกมาสามประเภทผิวเลยค่ะ ผิวมัน ผิวแห้งผิวผสมอันนี้เราแยกให้เสร็จเลยเพราะว่าตัวยาสมุนไพร แต่ละตัวเนี่ย มันเหมาะกับผิวแต่ละประเภทไม่ใช่ว่าตัวเดียวใช้ได้ทุกทุกประเภทผิว มันก็มีมีบางตัวอย่างเช่นว่านหางจระเข้เนี่ย หรือว่าขมิ้นชันอย่างเงี้ยมันสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะแต่ถ้าเราโฟกัสไปที่ว่าผิวมันควรจะใช้ตัวไหนผิวแห้งควรใช้ตัวไหนอันนี้มันสำคัญนะคะมันนี้ก็เลยต้องจำแนกครีมออกมานะคะถ้าเป็นถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันช่วยผลัดเซลล์ผิว บอกไว้เลยค่ะว่าลูกค้า คนผิวมันใช้ได้ค่ะ แต่ไม่เหมาะกับคนผิวแห้งนะคะ ถ้าลูกค้าจะลองดูก็ได้นะคะคือถ้าเราใช้ครั้งสองครั้งเนี่ยมันยังไม่ไม่เห็นผลไม่เป็นอะไรค่ะแต่ถ้าเราใช้ต่อเนื่องเนี่ย มันก็จะเริ่มรู้สึกละเอ๊ะทำไมหน้าเราบางลงแล้วก็เจอแดดแล้วมันดำง่ายมันคล้ำง่ายฝ้าเกิดขึ้นง่ายด้วยนะคะ เอ่อ ตัว เอ เอช เอ กับ เอ เอช บี เนี่ยจะทำให้ผิวหมองคล้ำหรือเซลล์ที่ตายแล้วเนี่ยทำให้ผิวที่เป็นฝ้ากระใสขึ้นนะคะหรือการเลือกซื้อครีมที่ทำมาจากสมุนไพรอย่างเช่นว่านหางจระเข้หัวไชเท้าบัวบก น้ำมันอัลมอนด์นะคะก็จะช่วยการ บำรุงผิวลดรอย ฝ้าลดรอยกระนะคะ ได้ดีกระจ่างใสขึ้นพร้อมกับบำรุงในตัวนะคะ อ่าอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการป้อง